โชคดีมีสุขแคล้วคลาดปลอดภัย เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วขอไปปิดทองนะครับหลวงพ่อกันนะครับผม นี้ก็อยู่กันที่วัดถ้ำเสือนะครับพานักเรียนนะครับนักเรียนของวิทยาลัยวัดศึกษาเป็นศิษย์การนนทบุรีมา สักการะ นะครับมาสักการะแล้วท่านนักศึกษา ที่วัดถ้ำเสือนะครับวัดถ้ำเสือนะครับ ครับ ปิดทองไหว้พระเสร็จแล้วนะครับเราก็ มา นมัสการนะครับองค์หลวงพ่อต่อ นี่ นี่ก็คณะครูบาอาจารย์ผมแล้วก็นักเรียนนะครับมาร่วมกันปิดทอง นี่ครับ นี่ นักเรียน บุญบารมีก็ค่อยๆสะสมกันไปนะจนกว่า ก็คาดว่าอีกหลายชาตินะครับกว่าจะเข้าสู่นิพพานในระหว่างที่ เรายังไม่ถึงในช่วงของการที่จะไปนิพพานในภพต่อไป บุญบารมีเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่จะต้องสะสมไว้ เพื่อภพหน้าเกิดมาเนี่ยจะได้ ไม่ค่อยทุกข์มากนะครับจะได้มีความสุข นะครับไม่ค่อยทุกข์มาก นะครับ เป็นไงบ้างลูกร้อนดีไหม สร้างบารมีก็ต้องอดทนนิดนึงร้อนก็สู้นะ เมื่อกี้ขึ้นมาไงนั่งกระเช้าเหรอ นั่งกระเช้าเหรออ๋อเดินขึ้นมาเก่งเก่ง เดี๋ยว จะพาไปชมในวิหารต่างๆนะ พาไปชมในวิหารต่างๆนะไหนๆเราก็มาแล้ว อันนี้ก็เจดีย์นะแต่ว่าผมคงไม่ได้ขึ้นไปนะเพราะว่า สูงอยู่นะ ใช้พลังงานเยอะเวลามีจำกัดให้เด็กๆขึ้นไป นะ ข้างบนก็ เป็น พระอัฐิพระธาตุนะครับขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่หลวงพ่อเสือท่าน ได้นำขึ้นไปให้พุทธศาสนิกชนนะครับได้ทำการสักการะบูชาไว้ ที่ด้านบนเวลาที่มากราบไหว้ อันนี้ก็เป็น วิหารสิรินธรนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเลขอะไรแล้วก็ คนไทยก็เสี่ยงโชคกันไป อ่านออกไม่รู้เลขอะไรอ่านดังๆเนี่ย
28
อ๋อ28มาแล้ว ครับ
เชียร์ เชียร์
28มาแล้วนะวันนี้28นะ นี่ด้านในอยู่ข้างๆองค์เจดีย์ก็มาดู สาธุ 28ท่านว่าอะไรบ้างอ่านดังๆของเราเลขอะไรครับ เลขอะไร
ดูไม่ชัดนะ
<laughs> ดูไม่ชัดโอเค